สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ เสมอจันทร์ก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาที่ อำเภอจ้ะที่โรงเรียน ประจำอำเภอหรือว่าโรงเรียน ในฝันนั่นแหละจ้ะโรงเรียนชวสชุมพลวิทยาสรรค์อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์โรงเรียน ผลิตนักเรียนคุณภาพออกสู่ โรงเรียนเพื่อไปรับใช้ หรือว่าไปทำงานหรือว่าไป ต่างๆนานานั่นแหละจ้ะก็ใช้ได้หลายคำพูดจ้าก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ ผลิตคนคุณภาพจ้า <laughs> แล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆไว้ก่อนจ้าก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาคนก็เยอะวันนี้เขาก็จะเอาประมาณ 3,000 คนเสมอจันทร์ก็เป็นเข็มแรกนะจ๊ะก็สถานที่ฉีดคนก็เยอะมากมายแบบนี้จ้า จ้า คนก็เยอะมากมายแล้วก็เจอเรื่องราวต่างๆนานาแล้วก็มีการได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละจ้าก็ถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนนั่นแหละจ้า ฉีดแล้ววัคซีนก็ เข็มแรกก็ ซีโนแวคเข็มที่2ก็เอสตราเซเนกาจ้าก็เรื่องราวต่างๆนานาก็วันนี้ก็เป็นวันฝนตกด้วยก็เจอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าฝนเนี่ยก็นำความชุ่มชื่นนำทั้ง ผลดีและผลเสียมาสู่เราเพราะว่าถ้าตกมากเกินไปก็ท่วม เดือดร้อนอีกจ้ะถ้ามาในพอดีพอดีนี่ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีจ้ะเรื่องราวต่างๆนานาก็ อยู่ในการพอดีนั่นแหละจ้ะก็ถือว่าดีจ้ะเหมือนปรุงอาหารถ้ามากไปมันก็จะทำให้รสชาติหนักไปแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการทรมานในอนาคตนั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาทาง เจ้าหน้าที่ก็จัดเรียงอย่างดี ให้ ขยับทีละ3แถวทีละ3แถว แถวคนที่แบบว่าจะวุ่นวายก็ไม่วุ่นวายจ้ะเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเป็นการเรียนรู้ทั่วโลกจ้ะเมื่อเราได้เรียนรู้มาแล้วการบริหารจัดการก็เกิดทำให้ ความวุ่นวายน้อยลงมากบางทีน้อยลงจนกระทั่งไม่มีความวุ่นวายนะครับนั่นแหละจ้ะเพราะว่าก็จะมีไมค์คุยพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังท่านทั้งหลายเมื่อฟังแล้วก็ ทำความเข้าใจกันนั่นแหละจ้ะเรื่องราวของชีวิตนี่ก็หมายความว่าชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกมีเสมอจันทร์ก็มีจักรวาลทำไมพูดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าไม่มีเสมอจันทร์แล้วจักรวาลก็ไม่เห็นเพราะว่าสำหรับตัวเสมอจันทร์เองอาจารย์แต่ก็ไปสายสำหรับคนอื่นได้จ้ะเพราะว่ามีเราถึงมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเราสามารถที่จะทำให้ตัวเป็นข่าวใหญ่ได้จ้ะเพราะว่ายังมีชีวิตอยู่ทำเรื่องต่างๆได้จ้ะก็เรื่องราวต่างๆเนี้ยเพราะว่ามนุษย์ส่วนมากก็เกลียดทุกข์ รักสุขอยากได้ความสุขมาสู่ตัวเราอยากได้เงินล้านมาสู่ตัวเราอยากได้สุขภาพแข็งแรงมาสู่ตัวเราเมื่อมีโควิด -19 เข้ามาทุกคนก็ หรือว่าเกือบทุกคนนั่นแหละจ้ะพูดไว้เผื่อไว้สำหรับคนที่เขาแบบ ไม่กลัวนั่นแหละจ้ะ เพื่อว่าจะได้ป้องกันตัวได้ safety กันต่อไป หลายๆคนที่ไปฉีดก็ไม่เป็นไรก็มีบางท่านที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีโดนวัคซีนก็อาจจะมีผลกระทบบ้าง ในกรณี ต่างๆนั่นแหละจ้าเสมอจันทร์ก็ ได้ไปฉีดมาแล้วก็สบายดีก็จะมีการ ป้องกันใส่ผ้าปิดจมูก มีการล้างมือแล้วก็ป้องกันเอานั่นแหละจ้ารักใดเสมอตัวเราไม่มีเพราะว่าไปกลางค่ำกลางคืนไป ทุ่งนาไปแม่น้ำลำนาวตะไคร้ต่างๆนานาก็เจอแต่ตัวเราจ้ะแม้แต่เงาก็ถึงกลางคืนก็หายไปแต่ว่าตัวเรานี่อยู่แต่กับตัวเราตลอดเวลานั่นแหละจ้าเขาถึงว่าตัวเรานั้นเป็นใหญ่เสมอ เมื่อตัวเรารักตัวเราแล้วก็แผ่ ความรักให้กับคนอื่นบ้างสังคมรอบข้างก็จะได้มีรอยยิ้มมีกำลังใจนั่นแหละจ้าเรื่องราวต่างๆนานาก็ ต้องทำใจบางคนก็คุยกันว่าทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้แล้วก็ว่าประเทศของเราระบบเป็นแบบนี้เราต้องทำใจนะ มีความสุขหลายๆท่านก็ได้แต่รอยยิ้มนั่นแหละจ้ะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจแล้วว่าบริบทสิ่งแวดล้อมเป็นแบบนี้สังคมเป็นแบบนี้ถ้าเราทำใจเอาเราก็จะเกิดการลดการปะทะลงนะจ๊ะ <laughs> ก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้น สิ่งรอบตัวเราก็จะ เหมือนกับว่า เดินทางมาครึ่ง ครึ่งครึ่งกันต่างคนต่างเดินทางมาคนละครึ่งมาผสมผสานกันต่างคนต่างถ้อยทีอาศัยกันก็ทำให้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราเนี่ย มีรอยยิ้มได้นั่นแหละจ้ะชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยแล้วแต่ใครที่จะสร้างสุขได้จ้ะเหมือนกับศาสนาพุทธที่พูดไว้ว่าวันเวลาผ่านไปผ่านไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ทำประโยชน์ให้ตัวเราและคนอื่นได้ถึงพร้อมแล้วหรือยังจ๊ะประโยชน์นั้นก็มีมากมายตีความกันไปจ้ะบางคนก็ว่าประโยชน์ที่จะได้กินข้าวอาหารเยอะๆประโยชน์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวเยอะๆประโยชน์ที่จะได้ เอามาเยอะๆบางคนก็ประโยชน์ที่จะได้แบ่งปันคนอื่นเยอะๆนี่แหละจ้าเรื่องราวต่างๆนานาก็เกิดขึ้นในโลกของเราตอนนี้จะอยู่กับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจ้ะบางคนก็โหยหาอดีตแล้วก็บอกว่าถ้าฉันย้อนอดีตกลับไปเนี่ยฉันจะกลับไปทำเหมือนเดิมไม่โดดเรียนแล้วแต่ว่า ถ้ามาได้คำตอบแล้วว่าย้อนกลับไปเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมจ้ะเพราะทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วจ้ะอยากจะย้อนกลับไป ย้อนไปเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมจ้ะเพราะทุกคนก็ล้วนแต่ สมบูรณ์พร้อมหมดแล้วจ้าวันนี้ก็สนุกสนานได้ฉีดวัคซีนฉีดไว้แล้วจ้า <laughs> ก็ต้องดูอาการต่อไปแต่คิดว่าเสมอจันทร์ผ่านมาเป็น2-3 ชั่วโมงแล้วน่าจะไม่เป็นอะไรจ้าก็ปรารถนาให้ทุกคนบนโลกนี้มีความสุขมาร่วมมือกันมาสร้างความสุขให้ตัวเราเองเพิ่มพลังให้ความสุขกับตัวเรานี่แหละจ้าตัวเราก็จะได้ มีความสุขแล้วก็แผ่ขยายให้คนอื่นด้วยจ้าวันนี้ก็สนุกสนานวันฝนตกเสียงฝนสบายๆถ้ามาพอประมาณก็มีความสุขมาพอดีถ้ามากเกินไปก็ไม่พอดีนั่นแหละจ้าเรื่องราวต่างๆก็พูดไม่ครอบคลุมก็พูดนิดๆหน่อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้ามวนมวนมิตรกมวลกมวลวันนี้วัคซีนฉีดเข็มแรกสบายดีประสบการณ์ชีวิตเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้สวัสดีจ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้า